สวัสดีค่ะ วันนี้น้องข้าวปั้นสองเดือนหนึ่งวันนะคะ วันนี้แม่ก็มาลองดัดหัวน้องข้าวปั้นค่ะ เมื่อกี้แม่ลองให้นอนที่เปลแล้วน้องเหมือนจะชอบอยู่ค่ะ แต่ว่าเหมือนจะหิวนมแม่ก็เลยพามา ที่ที่นอนนะคะ แม่ลองเอาหมอนข้างมากั้นไว้นะคะ มาดูปฏิกิริยาว่าน้องเขาจะยอมได้นานแค่ไหนนะคะ น้องเขาเหมือนพยายามที่จะแบบเอียงคอไปเนาะ หิวนมแล้ว ก็ยังไม่ได้ค่ะ ลองดู ได้ไหม จะยอมไหม ฝนจะตกเลยค่ะทุกคน เขาก็ น่าจะไม่ค่อยชอบ เพราะเหมือนไปบังคับเขาเนาะ ทำให้เขาอึดอัด วันนี้อากาศที่สุรินทร์นะคะ ครึ้มๆมากเลย เหมือนฝนจะตกเลยค่ะทุกคน เหมือนฝนจะตกฝนตกมาแล้ว แบบตกแบบปรอยๆนะคะ คลิปใช้ภาษาถูกหรือเปล่า ฝนตกแบบปรอยๆ โรยรินนะคะ เป็นเม็ดเล็กๆ เป็นละออง แต่ก็มีเสียงให้ได้ยิน เอ๊ะ เอ๊ะ จะยอมหรือเปล่า ต้อง แม่ต้องทำให้ได้ค่ะ เพื่อคอของน้องจะได้ไม่เบี้ยว ยังเหลืออีกเยอะเลยตอนนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้น้องก็จะไปฉีดวัคซีนสองเดือนนะคะ แม่ก็มาแอบลุ้นอยู่ว่า น้องเขาจะมีไข้หรือเปล่า ไม่ยอมนะคะทุกคน ก็ยังพยายาม แต่ยังไม่ร้อง อันนี้ถ้าเป็นบรรยากาศแบบนี้แล้วเป็นวันหยุดสมัยก่อนเนาะ จะมีความสุขมากเลยเนาะ นอน <laughs> แต่ตอนนี้ไม่สามารถนอนได้ค่ะทุกคน ต้องตื่นตลอดเวลานะคะ เพราะเรา เลี้ยงเด็กนะคะ แอ เป็นเด็กที่ไม่ยอมให้ยกเรอเลยค่ะ แต่เขาจะตดออกมาค่ะทุกคนผายลมออกมา แม่ทำให้เขาเรอได้ประมาณตั้งแต่เขาเกิดมาประมาณสามครั้งแม่ดีใจมาก เขาไม่ชอบแม่ทำมือแม่หนักไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไม่ ไม่ยอมแล้ว ในที่สุดก็ไปได้องศาเดิมนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูน้องนะคะ ตอนนี้อุปกรณ์แม่ก็ไม่พร้อมเนาะ แม่ก็ใช้มือของแม่ถือมือถือนะคะ ความจำของแม่ก็ สี่ทับหกสิบสี่ แล้วก็เป็นเครื่องเก่าแล้ว เป็น Oppo A ห้าสองศูนย์สองศูนย์ หน้าจอก็แตกแล้ว ไม่รู้แม่จะใช้โทรศัพท์นี้ได้นานแค่ไหนนะคะ แต่ถ้าให้ซื้อใหม่แม่ก็ยังไม่มีงบอะค่ะทุกคน ตอนนี้อยากได้หมอนกันกรดไหลย้อนของน้องกับเปลแม่ก็ยังเก็บเงินซื้อยังไม่ได้เลยค่ะ ก็ตามมีตามเกิดไปก่อนนะคะทุกคน การมีเด็กอ่อนคนหนึ่งก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ บวกกับที่บ้านยายก็ไม่สบายด้วยค่ะทุกคน แม่ก็เลยเครียดไปใหญ่เลย ความเครียดก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ทำให้น้ำนมแม่ไหลน้อยค่ะ น้ำนมแม่มีไม่ไม่ค่อยมีให้น้องแล้วน้องก็จะหงุดหงิด มีแม่มีแบบ เข้าไปขอตัวอย่างฟรีที่ปั๊มนมนะ ทุกคน เพราะว่าตอนกลางวันอะบางวันอะนมแม่จะมีใช่ไหม แล้วแม่ก็ให้น้องเขากินข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอะมันก็คัดเนาะ มันก็เหมือนจะเหลือน้ำไว้ แม่ก็อยากเก็บน้ำไว้ให้น้องกินตอนเย็นเนาะน้ำนม แต่ทีนี้ แม่ไม่มีอุปกรณ์ในการปั๊ม มันก็เลยหดกลับเข้าไปคืนเนาะ แต่พอตอนเย็นน้องเขาจะกินเยอะมาก จนนมทั้งสองเต้าแม่หมดเกลี้ยงไม่มีให้เขา เขาก็จะหงุดหงิดมากๆเลยค่ะ แล้วเขาก็จะร้องนานมากๆ เหมือน อาการที่ร้องตอนนี้แม่สังเกตแล้วว่าเขาร้องซ้ำๆเวลาเดิมหลายวัน เขาน่าจะมีอาการของโคลิก ใช่ไหม ร่วมด้วยอาการของโคลิก เขาก็จะร้องจนเขาหมดแรง แล้วเขาถึงจะ นิ่งแล้วก็สงบ แล้วก็ยอมกินนมค่ะ นะเขาไม่ยอมเลยค่ะ เขาก็ เอาหัวเขาไว้เหมือนเดิมค่ะ หัวเขาจะเป็นอย่างนี้ตลอดชีวิตของเขาไหมคะ <laughs> ใครรู้ตอบด้วยค่ะ คอมเมนต์ได้นะคะ แนะนำแม่ได้ค่ะ แม่ก็เหมือนมือใหม่หัดเลี้ยงน้องค่ะ เพราะว่าของพี่ตัวเล็กแม่ไม่ได้เลี้ยงเอง ยายช่วยเลี้ยง อันนี้แม่ ลองผิดลองถูกกับตัวแม่เองอะค่ะ สิ่งที่กดดันที่สุดนะคะ ทุกคนจะแบบคนที่เห็นน้องตัวเล็กเขาก็แบบแทนที่เขาจะไม่ใช่เขาจะไม่ได้ให้กำลังใจแม่นะคะ ทุกคนเขาก็จะบอกว่า นมแม่ไม่หวานลูกเลยตัวเล็ก ทำไมลูกตัวเล็กจังอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย แม่ก็เครียด แม่ก็กดดันเนาะ แม่ก็บอกว่า แม่ก็พยายามแบบกินทุกอย่างเนาะ ให้ ให้น้องเขาแบบมีสารอาหารที่ทำให้อ้วนอ่ะ ก็เนี่ยแม่ก็จะเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนก็ไม่ได้กินอะไร กินแค่ข้าว ลูกก็ยังโตได้ น้ำนมก็ยังหวานเนาะ แต่สมัยนี้เนาะ คือเป็นเพราะอะไรทำไม ลูกถึงตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แม่ก็เครียด เครียด แม่พยายามอยากให้น้องเขาตัวโตเนาะ ยิ่งเขาร้องตอนเย็นด้วยแม่ก็ยิ่งเครียดไปใหญ่เลยค่ะทุกคน แต่ก็พยายามใจเย็นเนาะ คือถ้าคนที่มีอารมณ์แบบโมโห ง่าย ความอดทนน้อยอะค่ะ ถ้ามาเจอช่วงที่เด็กน้อยอะค่ะ ช่วงที่เขาร้องโคลิกนะคะ เขางอแง คุณพ่อคุณแม่ต้องมีความอดทนค่อนข้างสูง แล้วก็ต้องช่วยกันอุ้มนะคะ แต่อันนี้ของน้องข้าวปั้น พ่อเขาจะมือเขาจะแข็งๆ เขาจะยังอุ้มไม่ค่อยเป็น ก็เป็นแม่ที่อุ้มอยู่คนเดียวนะคะ ก็เขาก็จะทำ อย่างอื่นแทน เป็นงานบ้านค่ะ หาข้าวให้แม่กิน เพราะน้องเขาติดแม่มาก อยู่กับใคร ยังไม่ได้ แล้วแม่ก็ต้องอยู่กับน้องตลอดเวลาเนาะ ก็ มีเวลานิดเดียวในการเข้าห้องน้ำ อาบน้ำก็ยังไม่ได้สระผม ที่สองสามวันสระทีเนาะ ค่ะ ก็ต้องรีบ เหมือนปวดท้องหนักก็ต้องรีบค่ะทุกคน บางทีก็อั้นไว้ สองสามวันแม่ถึงจะได้ถ่าย ค่ะ อันนี้พัฒนาการของน้องข้าวปั้นนะคะ สองเดือนหนึ่งวันค่ะ ตอนที่เขาเกิดมาเขาจะตัวขาวนะคะทุกคน แต่พอหลังๆก็เริ่มตัวดำแล้วค่ะ ตอนแรกแม่ก็คิดว่าเพราะเขาเข้าตู้อบหรือเปล่า เพราะเขาตัวเหลือง แต่ดูต้องสังเกตไปเรื่อยๆ นี่แม่ก็ไม่รู้นะคะ แต่แม่รู้สึกว่าน้องเขาผิวคล้ำ ขึ้นค่ะ เป็นคนผิวดำเลยแหละค่ะทุกคน เขาพยายามยืดขาเขา เมื่อกี้แม่เอาไปใส่ในเปลเขาเหมือนจะชอบเลยนะคะทุกคน แต่เป็นเปลที่พ่อเขาผูกไว้นอนนะคะ ช่วงพักกลางวันมาทานข้าวค่ะ แต่เปลของน้องแม่กำลังเก็บเงินซื้ออยู่ <laughs> มันกดดันนะคะทุกคน บางทีแม่เลี้ยงอยู่คนเดียวเนาะ แม่ก็อยากได้อุปกรณ์ที่มันแบบ แม่เข้าไปดูในแบบโซเชียลเนาะ ในแอป เออ อุปกรณ์นี้อย่างเช่นหมอนกันหัวทุยเนาะ มันก็จะมีรูอยู่ตรงกลาง แม่ก็อยากได้เนาะ เขาก็จะมองแม่แปลกๆว่าเอาผ้าเอาอะไรใส่ก็ได้ หมายถึงคนที่แม่ไป ไปเจอค่ะ เขาก็จะแนะนำแบบนี้ แม่ก็เครียดเนาะ แล้วก็แบบแม่อยากได้หมอนกันกรดไหลย้อน มันก็ห้าร้อยกว่าบาทเนาะ เขาก็บอกว่า คือเหมือนทุกอย่างที่แม่อยากได้มันกลายเป็น ของสิ้นเปลืองหรืออะไรหรือเปล่า ถ้าแม่เดาความคิดทุกคน ไม่ผิดอ่ะ คือแบบทำไมต้องซื้ออะไรประมาณเนี้ย แต่แม่ก็อยากได้อ่ะทุกคนอยากได้เปลอะไรอย่างเงี้ย หมอเปลใช้สบายสบายผ้าขาวม้า ผูกเอาก็ได้อะไรประมาณนี้ แต่แม่ แม่อยากได้เป็น เปลสำเร็จรูปอะค่ะทุกคน นานาจิตตังเนาะ ก็เครียดเนาะ เราก็ทำงานหาเงินไม่ได้ทุกคน เราต้องแบบ อาศัยเงินของเขา เครียดกดดันนะ จริงๆ กดดันแบบสุดๆเลยค่ะ แต่ละวันกว่าจะผ่านไปได้ ดูสภาพแม่แบบ ทั้งโทรมทั้งขี้เหร่มากเลยค่ะทุกคน จะลด เมื่อใดที่ลดอาหารนะคะ ทุกคน นมก็จะหดค่ะ เราลดไม่ได้เลยนะคะ ทุกคน ต้องกินให้มันแบบเหมือน ถ้าเรายิ่งกินเยอะ เหมือนเราจะมีน้ำนมอะทุกคน เราลดไม่ได้เลย คุณแม่ท่านไหนแบบที่ แบบ ตัวเล็กๆ แต่มีนมให้ลูกทานเยอะๆนี่เก่งมากเลยนะคะ อันนี้แม่พยายามกินทุกอย่างลงที่แม่ไม่ลงที่ลูกเลย น้ำนมแม่ไม่หวานแน่เลย <laughs> หัวปลีก็กิน ยาที่คุณหมอให้ หลังคลอดยาสมุนไพรแม่ก็กิน สมุนไพรเร่งน้ำนม กล้วย อินทผลัม อะโวคาโดแม่ก็กิน อย่างแต่พวกอัลมอนด์ที่แม่ไม่มีเงินซื้อเนาะ กล้วยกินจนแบบ ใช้เงินประกันสังคมลูกหมดเลยทุกคน <laughs> ได้ของให้ลูกไม่กี่ชิ้นเองค่ะ น้องก็ดิ้นดีเนาะ จะลองละ เดี๋ยวแม่ให้น้องเขากินนมก่อนละ ไปละค่ะ คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ